หรือลวงผู้หญิงนะครับ ไปลวงแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กัน แล้วผู้หญิงภายหลังก็สมยอม
ขอกินหน่อย เออเดี๋ยว
ให้มีความผิดทั้งคู่สำหรับพระภิกษุสามเณรเอาไปหวดด้วยหวาย
ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย
นี่หวดได้ไหมเนี่ย สามารถใช้ได้ไหมอ่ะใช้ใช้นี้
แม่ขออันหนึ่งได้ไหม
เอาเอาให้จบครับเพราะว่าตรงนี้สำคัญ
แม่ขออันหนึ่งได้ไหม
ครับหวดด้วยผ้าถึงห้าสิบที
ให้ขออันหนึ่งครับ
แล้วเอาไปเอาไปผู้หญิงเนี่ยเอาไป
แม่ขออันหนึ่งครับ
เอาไปลงโทษ เอาไปลงทัณฑ์โดยการจับจุสมัยก่อนครับ
พี่ไอ้ขอบคุณนะครับ
หลังจากที่หวดห้าสิบทีแล้วให้พระไปเป็นตะคุบหญ้าช้าง
เตอเจ้าขอหน่อย เอ๊ะ
ครับก็คือไปเป็นคนเลี้ยงช้าง
เอ๊ะ ขออีก
ช้างกินจุครับทำงานทั้งวันทั้งคืนอันนี้คืออาบัติในสมัยก่อนนะครับ
ขออีก
ขอหน่อย
แล้วมีความผิดทางโลกด้วย ใช้มาถึงรัชกาลที่หนึ่ง
ขออีก
รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยออกกฎหมายสิบข้อซึ่งเป็นพรบสงฆ์ฉบับแรกของประเทศไทยที่มีนะครับ
ขออีกเอาอีก เอาอีก
ขอหน่อยแม่ขออีก
ในส่วนข้อที่สองผู้ถือสมุยก็คือพูดถึงพระที่เป็นอาบัติปาราชิกเนี่ย
ขออีกเจ๊อยากกินอีก นี่
ให้มีความผิดแม้กระทั่งว่าต้องไปจับจุแล้วก็ทำมีความผิด
ขออีก
เตอร์แม่ขออีกหน่อย
ญาติพี่น้องก็ต้องมี ญาติโยมที่อุปถากพระรูปนี้ก็ต้องมี
เออ แม่ขออีกหน่อย
รวบมาจนกระทั่งว่าล่าสุดเนี่ยครับ หนังสือเอกสารฉบับนี้นะครับ
แม่ขออีก เอาแม่ยังไม่ได้เลย
ทำให้มีการจับพระเข้าสู่ศาลศาลวินัย
แม่ขออีกอันนึง
แม่ขอ
มาถึงสมัยรัชกาลที่หกครับ
เจ๊ขอหน่อย อื
สมัยก่อนเนี่ยพระอาบัติปาราชิกเนี่ยครับจะต้องขึ้นศาลทางโลก
ม อืม
เพราะว่าสงฆ์ปล่อยมาไม่ยอมให้สึกใช่ไหมครับถ้าหลุดมาปั๊บเนี่ยศาลทางโลกจะต้อง
ตัวเองให้เขาเองอ่ะ
คดีเรื่องละเอียดครับเนื่องจากว่าสมัยรห้ารหกนะครับพระปาราชิกเยอะมากไม่ใช่ปาราชิกนะจนกระทั่ง
เหยียบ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 
แต่
รัชกาล
เหยียบ
อ่าแม่คืนให้แม่คืนให้
เจ๊คือเจ๊คือเจ๊คือให้
อ่ะคืน
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับก่อนครับ ครับ ตัวเองให้คนอื่นแล้วทีนี้มันหมดแล้วจะมาร้องทำไม
อยู่ในยุคสมัยนั้นเหรอไม่
ไม่ร้องเอาใส่เอาใส่เอาใส่
ได้ เอาหมายสุดไป แบบ
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ข้ออะไรไม่ข้ออะไรปาราชิกอะไรนะเอ่อ
อืม
ปาราชิกเขาเรียกว่าอะไรเอ่อพระ